ตามกันต่อค่ะสำหรับข่าวเลิกกันระหว่างทางด้านคุณใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์แล้วก็แฟนหนุ่มค่ะอย่างคุณนายณภัทรเสียงสมบูรณ์ที่เจอกระแสข่าวค่ะว่าทั้งคู่เลิกกันแล้วด้วยสาเหตุที่ใครๆค่ะก็เดาออกว่าเพราะอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้เกิดดราม่าไปแล้วหลายรอบเพราะว่าคุณแม่หมูพิมพกาค่ะมักจะออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้ออยู่บ่อยๆจนโดนโยงไปที่ลูกชายอย่างน้องนายแล้วก็แฟนสาวอย่างสาวใบเฟิร์นแต่ทุกครั้งค่ะทางด้านน้องนายเองก็จะออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะซึ่งต้องบอกว่าน้องนายค่ะปกป้องทุกๆฝ่ายให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดค่ะจนกระทั่งค่ะตอนนี้มีข่าวว่าทางด้านน้องนายและก็สาวใบเฟิร์นเลิกกันก็ทำเอาแฟนคลับค่ะตกใจเพราะว่าต่างคนต่างก็เอ็นดูในความน่ารักของทั้งคู่รวมถึงค่ะอยากให้พวกเขาเนี่ยอยู่ร่วมกันไม่ว่าจะเป็นแม่หมูน้องนายหรือว่าสาวใบเฟิร์นเหมือนตอนแรกๆที่พวกเขาเนี่ยสนิทสนมแล้วก็ทางด้านแม่หมูพิมพกาเนี่ยเป็นคนผลักดันให้ลูกชายไปจีบทางด้านสาวใบเฟิร์นด้วยโดยในตอนนี้ค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยทั้งตัวสาวใบเฟิร์นแล้วก็น้องนายเองเขาก็ไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใดๆที่เกี่ยวกับดราม่าค่ะแต่มีข่าวลือออกมาว่าสาวใบเฟิร์นนั้นจะให้สัมภาษณ์ทีเดียวครบจบทุกประเด็นในวันที่ 11 กรกฎาคมก็เอาเป็นว่าค่ะก็คงต้องรอฟังจากปากทางด้านสาวใบเฟิร์นอีกครั้งและล่าสุดค่ะทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของทางด้านสาวใบเฟิร์นค่ะก็ได้ออกมาโพสต์รูปภาพของสาวใบเฟิร์นในอินสตาแกรมซึ่งเป็นภาพของสาวใบเฟิร์นเนี่ยที่กำลังกอดอยู่กับน้องหมาสุดที่รักและได้มีการใส่สติกเกอร์อีโมจิรูปชู2นิ้วและหัวใจสีขาวซึ่งหลังจากนั้นค่ะตัวสาวใบเฟิร์นเองก็ได้มีการรีสตอรี่ IG ดังกล่าวด้วยนอกจากนี้ค่ะทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของสาวใบเฟิร์นเนี่ยก็ได้มีการโพสต์โปรโมทโฆษณาที่สาวใบเฟิร์นเป็นพรีเซนเตอร์และทางด้านน้องนายค่ะก็ได้เข้ามากดไลค์ที่โพสต์ดังกล่าวของผู้จัดการส่วนตัวของทางด้านสาวใบเฟิร์นด้วยค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์